สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะแม่นุชพาเพื่อนๆมาสำรวจทะเลแถวนี้แล้วก็ผักป่าแถวๆบ้านนะคะ หลังจากที่ส่งสองสาวไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีผักป่าอะไรบ้างที่กินได้นะคะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเก็บผักป่าและพันธุ์พืชอะไรไปกินก็ศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนนะคะ มาเริ่มที่เจ้าตัวแรกเลยอยู่แถวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใบที่คนไทยเรียกกันว่าตำแยฝรั่งนะคะ ใบนี้ก็กินได้เช่นกัน แต่ว่าเวลาเก็บนะคะ ก็ขึ้นชื่อว่าตำแย ต้องใส่ถุงมือค่ะ ยอดอวบๆทั้งนั้นที่เกิดอยู่แถวนี้นี่ แต่ว่าเวลาจะเก็บก็แม่นุชว่านอกจากจะได้ผักมีวิตามินแล้วก็ควรจะเก็บไกลๆจากข้างทางนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นอาจจะได้ยูเรียแถมไปด้วย นั่นก็คือฉี่หมานั่นเองค่ะ แต่ว่าตรงนี้เกิดอยู่ที่ข้างทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเก็บก็ไปเก็บตามป่าอะไรที่มาอยู่ข้างทางแบบนี้แล้วกันเนาะ ตำแยฝรั่งค่ะ เดี๋ยวชื่อภาษานอร์เวย์แล้วก็ภาษาอังกฤษแม่นุชขึ้นไว้ให้อีกทีนึงนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ที่คนไทยเรียกกันว่าสะเดาฝรั่งนะคะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่าต้นแอส หรือในภาษานอร์เวย์เรียกว่าต้นอัสนั่นเองค่ะ จะเป็นชนิดยอดสีน้ำตาลแดงนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นยอดสีเขียวค่ะ นี่ แม่นุชมาเจอเจ้าต้นนี้ค่ะ เขาจะเกิดอยู่ตามริมหาดนะคะ เรียกว่าหอมทะเลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่นุชขึ้นชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษานอร์เวย์ไว้ให้นะคะ ต้นนี้ก็กินได้เช่นกันค่ะ จะเกิดอยู่แถวๆ เป็นกออยู่แถวริมทะเลนะคะ นี่ แม่นุชดูมาจากเพจของชาวนอร์เวย์นะคะ ที่เขาเก็บผักป่าแบบนี้ไปขายค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นหอมทะเลเป็นลักษณะของต้นออกแนวว่านๆนิดนึง มีรสชาติแม่นุชเคยเด็ดชิม เค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ มาต่อที่เจ้าตัวนี้ค่ะ คนไทยเรียกกันว่าหญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะคะ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะเป็นลักษณะใบอีกแบบหนึ่ง ที่คนไทยเก็บไปทำยามงยาหม่องไปทำประคบไปทำนวดก็จะเป็นเหมือนสมุนไพรนะคะ นี่หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ใบก็จะเรียวๆประมาณนี้นะคะ เจ้าต้นนี้นะคะก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่กินได้เช่นกันแม่นุชดูมาจากตำราดูมาจากเว็บไซต์ของคนนอร์เวย์นะคะ แต่ว่าแม่นุชจำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆไปหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาต่อเดี๋ยวแม่นุชขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ เขาจะเกิดอยู่ริมทะเลแบบนี้ค่ะนะคะ มีเยอะอยู่นะแม่นุชมองไปนี่ที่เป็นเขียวๆพุ่มเล็กๆเนี่ยค่ะ ต่อมาแม่นุชเห็นนี่มาดูกันที่ผักโหมทะเลนะคะ ผักโหมหรือว่าผักโขมที่คนไทยเรียกกันนะคะ นี่ แต่ว่าตรงนี้เนื่องจากว่าหาดตรงนี้มันไม่เป็นทรายมันเป็นหินนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้ผักโขมทะเลนะคะ คนไทยรู้จักกันดีนะแม่นุชว่าเจ้าตัวนี้ ก็จะมีลักษณะเหมือนอะไรนะ ตอนแม่นุชเด็กๆอ่ะ เราจะเคยเก็บผักโหมหรือว่าผักโขมริมโขงนะคะ จะออกแนวผักโขมเกลือจังสันไหมจ๊ะนี่ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่ ก็จะออกแนวใบแดงๆนะคะ ได้ข้อมูลจากแม่นุชไปตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถไปศึกษาหาข้อมูลต่อนะคะ ให้แน่ใจให้ชัวร์ก่อนค่อยเก็บผักป่าและพันธุ์พืช แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะชัวร์แล้วก็ศึกษากฎเกณฑ์ของประเทศนั้นๆก่อนว่าเขาให้เก็บได้ไหมนะคะ แล้วก็จะมีพวกสาหร่ายทะเลนะคะ ที่กินได้ด้วยเช่นกันที่ภาษานอร์เวย์เรียกว่า ทังนะคะแม่นุชมาเจอนี่ค่ะ สาหร่ายทะเลนะคะ ตัวนี้ก็กินได้เช่นกันนะคะ เก็บยอดอ่อนๆของเขา สามีเคยเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ คนนอร์เวย์ไม่ค่อยมีอาหาร ก็จะเก็บเจ้าสาหร่ายตัวนี้แหละค่ะ ไปต้มกับปูทะเลปูตัวเล็กๆที่พอหาได้นะคะ นี่กินได้เช่นกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะแม่นุชพาเพื่อนๆออกมาเดินเล่นออกมาเดินสำรวจที่ทะเลของนอร์เวย์นะคะแม่นุชขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ แนะนำติชมแม่นุชได้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้แม่นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะบายค่ะบาย